เรื่องเก่านมนานปีเราท่านรู้ดีเรื่องขุนช้างขุนแผนเรื่องรักครั้งวัยรุ่นก็เรื่องเครื่องขุนสองขุนขุนแค้นขุนช้างเจ้าปัญญาคอยหาเวลายุ่งยิ่งชิงแฟนวันทองเจ้าคนซื่อ เอ้ยขุนช้างเลยตื้อเอามาครอบครองแทน
รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่คนดีผีเกรงใจยังไงยังไงก็ไม่รอแร่คนชั่วเราต้องฟันให้มันสูญพันธุ์รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่
ศึกเหนือหรือศึกใต้บุกตะลุยคว้าชัยไปทั่วทุกแคว้นศึกรบไม่หวั่นใครศึกรักทำไมเจ็บใจสุดแขนชาเสือต้องไว้ลายสตรีทั้งหลายต้องเชื่อใจขุนแผนมาสิเข้ามาใกล้ๆเอ้ยขุนแผนจะกอดเธอไว้แน่นๆ
เป็นอันใดนะหง
กุมารทองก็พ่อของเจ้าเลยสิ เจอผู้หญิงสวยอีกละ
โถนะหงไม่เคยจำเลยพ่อพูดเสมอว่าในโลกนี้ล้วนมีเป็นคู่มีชายก็ต้องมีหญิงมีพระอาทิตย์ก็ต้องมีพระจันทร์มีกลางวันย่อมมีกลางคืนมีซ้ายย่อมมีขวามีเกิดย่อมมีดับมีถูกก็ต้องมีผิด
โอ้ยพอพอพอกุมารทองน้าฟังจำขึ้นใจละ
ฟังจนขึ้นใจแล้วยายไม่จำแล้วหงพลาย
พี่แผน
อย่าคิดทำมันใดให้พี่ต้องปวดหัวอีกนะ ไม่เช่นนั้น
น้าหงพ่อจัก
ไม่ต้องขู่ดอก
ฮะเจ้าไม่กลัวหรือ ได้ถ้าเช่นนั้นพนมมือขึ้นแล้วท่องนะโม
น้าหง
กุมารทองนาไม่อยู่ต่อหน้าพ่อของเจ้าเขาทำพิธีให้นายผุดไปเกิดไม่ได้ดอก
เจ้าจะลองหรือไม่ละหงพลายถ้าจะลองก็พนมมือขึ้น
เอาไงเล่านะหงอยากจะลองดีหรือไม่เล่าพ่อสามารถทำในสิ่งที่คนไม่คาดคิดได้เสมอล่ะ พ่อจ๋าน้าหงไม่กล้าแล้วจ้ะ
ท่านอา
หลานสาวนั่นเอง
ท่านอามาหาพ่อข้าหรือ
ใช่ พ่อของเจ้าให้อามาหา
นี่นางอบ นี่เจ้ารู้จักมันด้วยหรือ
หลายปีก่อนพ่อกับแม่ไปค้าขายเอาข้าไปด้วย อาคนนี้มาซื้อเหมาผลไม้จนหมด ข้าจึงจำเขาได้ติดตา เพราะว่าเขาช่างไม่เหมือนใครที่ข้าเคยเห็น
ขอบใจมากนะหลานสาวที่จดจำมาได้
เช่นนั้น เชิญท่านอาเจ้า
หลานสาว เพลานี้อาคือนายแก้ว อย่าได้เรียกอย่าง
ได้จ้ะอาแก้ว เชิญจ้ะ
นางอบ นี่เองเชื้อเชิญใครขึ้นไปบนเรือน เองไม่เกรงกลัวบ้างหรือ
หาเกรงกลัวไม่ คนผู้นี้มากด้วยน้ำใจ ผู้ใดหาควรเกรงกลัว ว่าคบแล้วจะมีภัย
ขอบใจมากจ้ะหลานสาว เจ้ายกยออายิ่งนัก
จำไว้นะ เจ้าขึ้นแล้ว หากทำอะไรคนบนเรือน พวกข้า จักไม่ไว้ชีวิตเจ้าดอก
<laughs> ไม่ต้องห่วงหรอกท่าน ข้ามาช่วยคนหาได้มาทำร้ายใครไม่
จ้ะ
ง อันมนุษย์เราเกิดมาในล่าโลก รักกับโศกเข้ามากลัวให้มัวมอง ทั้งโลภโมโทสันเข้าครอบครอง จึงจำต้อง มีสุขทุกปนไป อันนายเฮียมกับหลานรัก มากตัณหา ยุหลานยาหวังหุบทรัพย์ กับ สถาน จึงวางตัวอวดเก่งเบ่งอันธพาล ทำเหี้ยมหานไม่พลันพรึง อาญา
ข้าไม่ชอบที่หน้ามันสักนิดเลยว่าเจ้าคุณ
ฉันก็เหมือนกันจะลุง หน้าตามันดูคมคายจนฉันนึกหวั่น
วันอันใดหรือขอรับ
ก็หน้าตามันหล่อแท้ไงล่ะ บนเรือก็มีแต่แม่กับน้องสาวฉันล้วนเป็นหญิง ฉันกลัวแม่กับน้องสาวฉันจะหลงเสน่ห์ในหน้าตาของมัน
นั่นสิ เฮ้ย เราจะทำเยี่ยงไรดีมันก็ขึ้นไปซะแล้วเนี่ยฮะ
ให้ฉันไปลากคอไหมได้ลุง
เฮ้ย ยัง มันยังไม่ได้ทำอันใดหรอก รอดูไปก่อน เจ้าอิน
ขอรับนาย
เอ็งคอยดูแถวเรือน้องสาวข้าเนี่ย ว่ามันขึ้นไปแล้วมันจะทำอันใดบ้าง
ได้ขอรับ
ไป กลับเรือน เราไปหาอันใดดื่มกันเถอะหลานรัก
แต่ลุง เฮ้ย